คำทำนายอุปนิสัยปีมะโรง มังกรจอมพิโรธสำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2483 2543 ที่ได้ชื่อแบบนี้ก็เพราะเป็นมังกรขี้โมโห ที่มือสองข้างยื่นออกไปโอบอุ้ม หรือไม่ก็ตะครุบเหยื่อ แล้วแต่อารมณ์ คุณติดจะเครียดอยู่บ้าง มังกรจอมพิโรธเพศเมียมีพละกำลังแข็งแกร่ง มีกฎระเบียบในชีวิตเยอะแยะ ด้านหน้าที่การงาน คุณผลักดันตัวเองไปสู่ความสำเร็จ ไม่สนเลยว่าต้องแลกมาด้วยความร้าวฉานกับคนสำคัญในชีวิต คุณจึงขึ้นไปสู่ตำแหน่งใหญ่โตได้เร็ว ไม่ว่าจะอยู่ในแวดวงธุรกิจ การเมืองหรือแม้แต่การทหาร คุณมีพลังล้นเหลืออยู่ภายใน กับคนในครอบครัวคุณค่อนข้างแรง โดยเฉพาะกับคู่ชีวิต แต่ถ้าพยายามที่จะควบคุมมัน ไม่ใช่ให้มันควบคุมคุณ พลังที่มีจะสร้างสรรค์ขึ้น อนาคตของคุณน่าจะไปได้สวย เพราะคุณมีโอกาสที่จะเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ มั่งคั่ง มีชื่อเสียง แต่ก็ต้องแลกกับการผิดใจกับคนรอบข้าง ดังนั้นอย่าหลงระเริงไปด้วยความสำเร็จ ถ้าไม่แน่ใจว่าจะกล้าอยู่อย่างเดียวดายในบั้นปลายของชีวิต